สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 23 เมษายนนะคะ ราคาทองคำเริ่มที่ Time Frame Daily นะคะ ที่ Time Frame Daily วันนี้ดูราคามีการปรับตัวขึ้นสูงทำลายแนวต้านสำคัญเมื่อวานตรง 1703.14 เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แล้วทีนี้แนวโน้มจะไปไหนต่อนะคะ โดยมุมมองภาพใหญ่ที่ Time Frame Daily เองนะ จริงๆก่อนหน้านี้เขาเคยขึ้นไปทำสูงสุดแล้วเกิดสัญญาณ red dot ข้างบนมันก็ย่อกลับใช่ไหมคะ จริงๆที่ D1 ยังลงไม่สุดนะ แต่ว่าอาจจะแบบว่าก่อนลงอาจจะแบบเลื่อยไปเลื่อยมานะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> ต้องไปดูที่ time frame เล็กนะคะ ว่าจะไปไหนก่อนได้นะคะ แต่โดยเทรนแล้วยังเป็นขาขึ้นนะจ๊ะที่ Daily แล้วก็ตัวสัญญาณเทรน CI บ่งชี้ว่าตอนนี้แรงขึ้นเยอะก็จริงแต่ว่ามันพักตัวแล้วนะคะ แล้วก็แรงลงไม่มีเลยนะจ๊ะที่ time frame นี้ เดี๋ยวไปเช็คที่ time frame S4 นะคะ ที่ time frame S4 เองนะคะ เมื่อวานนะคะ มีการปรับตัวขึ้นเรื่อยๆ ค่อยๆเลื้อยขึ้นมา ล่าสุดมาติดที่ resistance ใหม่ที่สร้างขึ้นมาคือ 1719.42 นะคะ หลังจากทำลาย resistance 1703.14 สำเร็จนะคะ แล้วมุมมองว่าวันนี้จะขึ้นต่อได้ไหม ต้องบอกว่าตอนนี้น่าจะขึ้นแบบชะลอตัวนะ เพราะว่าเกิดสัญญาณ red dot แล้วนะคะ แต่ว่าโดยภาพใหญ่ของที่ S4 เองเนี่ยยังขึ้นไม่สุดนะจ๊ะ แต่ว่ามีโอกาสที่จะย่อลงมาก่อนที่จะขึ้นนะคะ อันนี้คือมุมมองของ S4 แล้วก็ตัวเทรนเองของ S4 ยังเป็นขาขึ้น แต่ว่าตัวเทรน CCI น่ะบ่งชี้ว่าแม้ว่าแรงซื้อจะก่อตัวขึ้นมานะคะ แต่ว่ามันยังน้อยอยู่นะคะ มันยังมาไม่เต็ม ก็คือมันยังไม่สามารถตัดผ่านเลเวล 100 ขึ้นไปได้สำเร็จนะคะ มันก็เลยยังไม่มีแรงดันให้ไปต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเช็คที่ time frame เล็กกว่านี้ก่อนนะคะ ว่าราคามีโอกาสลงมาได้ถึงไหนก่อนนั่นเองนะคะ ก็มาดูที่ time frame H1 นะ มุมมองของเขาคือคล้ายๆที่ S4 นะคะ คือเกิดสัญญาณ red dot ราคามีโอกาสที่จะชะลอตัวในการขึ้นหรือว่าย่อตัวกลับก่อนนะคะ มีโอกาสย่อตัวกลับลงมาได้ support ใกล้ๆนะคะ ล่าสุดคือที่ 1707.07 07 เยอะนะเนี่ยวันนี้ แล้วก็ถ้าหลุด support นี้นะคะ มีโอกาสปรับตัวลงมาได้ถึงเลเวลถัดมานะคะ 1697.80 นะคะ อันนี้วันนี้จริงๆแล้วแรงขายก็ไม่ได้มีเยอะหรอกนะ แต่ว่าโอกาสที่มันจะย่ออาจจะเกิดจากแรงซื้อมันตกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตามดูก่อนว่ามีโอกาสลงมาถึงตรงนี้แล้ว ตามดูต่อที่ time frame H4 นะ ถ้าตามดูต่อที่ time frame H4 แล้ว ในเคสที่แรงซื้อกลับมาชนะนะคะ ตัดเหนือ 100 ขึ้นไป ราคามีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ เลเวลแรกที่มีโอกาสถึงนะคะ คือตรง resistance ที่ 1738.30 นะคะ มีโอกาสไปถึงเหมือนกันนะคะ หรือว่าถ้าแบบว่าแรงซื้อไม่ตกเลย แล้วก็แบบพุ่งขึ้นเรื่อยๆ ก็มีโอกาสขึ้นไปได้ถึงแนวต้านเก่าที่ 1747.40 ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเงื่อนไขบอกแล้วนะว่าแรงซื้อต้องกลับมานะคะ แต่ว่าในเคสที่แรงซื้อกลับมาไม่สำเร็จเลยที่ H4 เนี่ย คือแบบขึ้นมาแล้วมันตก มันไม่สามารถชนะได้ ราคาก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาได้ต่ำกว่านั้นอีกเหมือนกันนะคะ ต่ำสุดวันนี้ให้ถึงตรงนี้นะ เลเวล 3 คือ 1680.23 นะคะ แต่มุมมองภาพใหญ่จริงๆ คือยังเป็นขาขึ้นอยู่นั่นเองนะคะสำหรับ H1 แต่ว่าตอนนี้มีตัวกดดันให้มันย่อลง ก็มีโอกาสที่จะย่อลงก่อนแล้วค่อยขึ้นใหม่นะคะ อันนี้คือมุมมองของวันนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมติดตามข่าวนะคะ เพราะช่วงนี้มีปัจจัยข่าวที่ค่อนข้างจะมากระทบกับราคาน้ำมันราคาทองคำค่อนข้างสูงนะคะ โดยเฉพาะราคาของตลาดหุ้นแล้วก็ราคาน้ำมันนะคะ ติดตามสถานการณ์ข่าวดีๆประกอบการเทรดด้วย เพราะว่าวันนี้ก็ทั้งข่าวในตารางนอกตารางค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ